เพื่อนตอนนี้ไป DIY ครับ
ยิมจะพาไป DIY เหรอครับ
ใช่ครับ
เราจะไปดูอะไรกันครับ
ดู ดูของเล่น
โอเค เราจะไปหาของมาไว้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูกันดีกว่าเนาะ
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ถึง DIY ครับ
ไปเลย โอ้ ของเยอะมากเลยค่ะ อืม
จาก lightsaber
ฮะ อะไรนะ
จาก lightsaber
ระบบ lightsaber ทัวร์เร็ว ยิม ยิมเดี๋ยวค่อยกดเล่นข้างนอก อุ๊ย อันนี้อะไรอ่ะยิม เนี่ย มันคืออะไรหรอ โอ้
มาดิคอน
ไม้ยูนิคอร์น มันเป็นโคมไฟนะ
ใช่
โอ้ย
หัวม้าดิคอนเนี่ยมันเป็นสีเหลือง ก็สีสีสีขาวหมดหมดเลย
โอ้ย มันเป็นกบเหลาดินสอนะ ดูสิ
พ่อแม่
รูปอะไรอ่ะ
ขวดน้ำน่ารักมากเลยอ่ะ
อันไหน ขวดน้ำอันไหนครับ
เนี่ย
น่ารักเหรอ
น่ารัก
ถึงแล้ว
โอ้
นี่เป็นล็อกอุปกรณ์การเรียนนะคะ
โห
โอ้ มีหลากหลายอันเลย โอ้ มีสี มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ
โอเคครับ
คือมาที่นี่ก็คือจบเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์การเรียนของเด็กๆเลย
ต่อไป นางเงือก
ไหนดูสิ
เนี่ยนางเงือกอ่ะ
โอ้
นางเงือกปากกา
นี่ไง นี่ไงยิม
อุ้ย
นี่ไง ใช่เปล่า
นี่ไงที่ไอแคทถูมีร่มร่ม
มีร่มด้วย ร่มภาษาอังกฤษอะไรครับ
เอามาละ
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นการ์ตูนที่มันแบบว่าให้รู้ด้วยนะ
มันมันคือกระดานครับ กระดานไว้เขียนชอล์ก
มีรถสปอร์ต รถ รถตำรวจ
รถอะไร อืม รถ
รถดับเพลิง
ครับ
เรือ มอเตอร์ไซค์ แมคโคร
โอ้โห
แปลว่าอะไรนะ
อ๋อ มันเป็นหนังสือแบบว่า ไว้สอน
อ๋อเนี่ย
ไว้สอนวาดรูป
อ๋อนี่ไง นี่ไงครับต้องระบายสี
ระบายสีนะครับ ยิมเอาไหมครับ
สวย
เอาไหม
เอา
โอเค ครับ
ปืนสีน้ำ
ปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำเหรอ
นี่ครับแม่ ที่มัน ที่มันอะไรอ่ะ
มันคืออะไรอะ อ๋อ มันคือของเล่นไงครับ เป็นพวกผลไม้เนาะมีผักด้วย
อ๋อ มีปลาด้วยแตงโม
ใช่ แตงโมภาษาอังกฤษอะไรยิม ยิม แตงโมภาษาอังกฤษอะไรครับ
ว่าเธอมาเลย
ว้าว
นี่ไงแม่ครับนี่ไง
อะไรอ่ะ อันนี้เขาไว้ทำอะไรอ่ะ
เหมือนกันนะ แปลว่า แปลว่าผลไม้เหมือนกัน
หึ
ผลไม้เหมือนกันเหรอ
ผลไม้เหมือนกันเหรอ ใช่
นี่ไงรถดับเพลิง
รถดับเพลิงเหรอ
ใช่เนี่ย
โอ้ รถดับเพลิงที่เขาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ฉีดน้ำ
เอาไว้ฉีดน้ำเวลาอะไร
ไปว่าไฟไหม้
โอ้ เราไฟไหม้ โอ้ย น้องยิมรู้ด้วยอะ
ตรงนี้อะไรอ่ะ
โอ้อันนี้
เฟรนช์ฟรายก็มี
เป็นร้านแบบว่าร้านขายเฟรนช์ฟรายนะครับ โอ้ย ของเล่นเยอะเลย
นี่ค่ะแม่
ครับ
Happy Birthday
ไหน Happy Birthday
เนี่ย
มันคืออะไร
ของเล่น Happy Birthday เนี่ย
มันของเล่น Happy Birthday เหรอ มันคืออะไรครับ
ใช่ รถไฟอ่ะ
อุ๊ย
รถไฟของเล่นด้วย
อุ๊ย ยิม แม่เห็นเบบีด้วยอ่ะยิมเห็นเบบีไหม
ไหนเบบี อุ้ย
ใช่เปล่า ใช่เบบีไหม
ใช่ครับ
โอ้โห ที่ปิด <chuckles>
มีเครื่องบิน มีเฮลิคอปเตอร์ เครื่องบิน
ครับ
เครื่องบินแล้วก็อุ้ยเครื่องบินอะไรอ่ะ เครื่องบินเสือลูก
<chuckles> อุ๊ย มันคือว่า
อะไรอ่ะ นี่ไม่ใช่อะไรที่ ใช่ไหม พัดลมนี่นี่
ใช่ครับ พัดลมอัตโนมือนะครับ พัดลมอัตโนมือ ว้า เอาไว้แก้ร้อนได้
เออใช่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 นี่มันสลาม
นะครับ
ว้าสลาม
อุ๊ย
สลาม
มีชักโครกน้อยด้วยนะ
เอาไว้ขี้
<chuckles>
นี่ไงขี้
<chuckles>
ดอกทานตะวัน
ใช่เหรอ
ใช่
สวยไหม
รู้ไหมคะแม่
ครับ
รู้ไหมอะไรอ่ะ
ตัว ตัวอักษรภาษาอังกฤษไง
A A B C เหรอ
ใช่ครับ
ตอนนี้
ยิม ยิมเอานี้ไปเล่นไหม ยิมมาดูนี่สิ
ไหนอ่ะ
เนี่ย
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นตัวปั๊มอ่ะ สวยนะ
นี่ไหมคะแม่
ครับ
Ladybug
เฮ้ย Ladybug ภาษาไทยล่ะ
Ladybug
ภาภาษาไทยอะคืออะไร Ladybug อะ
เนี่ยที่พี่ ที่พี่ ที่พี่เนี่ยเอา Ladybug ไปใส่เค้ก
ใช่เหรอ
ดูนี่ค่ะแม่มาดู
เฮ้ย
แบบว่าต้องระบายสีนี่นะคะแม่ต้องแบบนี้อ่ะ
อันนี้คือไว้ทำอะไร ต้องระบายสีเหรอ โอ้ เอาอันนี้เนาะ
มีขวดอะไรที่มีแบบว่าให้รับตังค์
ยิมเอาแบบนี้ไหม ยิมเอาแบบนี้ไหมเนี่ย
นี่นะคะแม่ ไม่ขอตา
<chuckles> ตาภาษาอังกฤษอะไรครับ
ไอ
อันนั้นคืออะไรครับ
รถครับรถ
รถเหรอ
รถ อันนี้
รถเหรอ
รถอะ รถ รถรถ
โอ๊ยโอ๊ย
มองไม่เห็น
<chuckles> ไหนมีอะไรอีก
ไม่รู้
ยิมก็ได้ของเล่นสองอย่างนะคะวันนี้ ของเยอะมากที่ DIY
ตอนนี้ไปเลยก่อนบ๊ายบาย
<chuckles>